ให้ใหท,ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เรื่องหนีนรกเป็นตอนที่20ก็ถือว่าเป็นตอนจบจบเรื่องราวที่เราจะหนีนรกกัน แล้วก็ยังไม่หยุดจะมีสองตอนคือเป็นตอนที่ยี่เอ็ดที่ยีองเป็นรายการสรุปเรื่องการหนีนรกเพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่อยากจะฟังนานๆก็อตอนสรุปไปฟังก็หมดเรื่องกันง่ายดีอยากจะฟังจุดละเอียดบ้างแต่ไม่ละเอียดมากนักก็ฟังมาสิบค้ะเศษขึ้นยีตอน ถ้าอยากจะฟังสั้นๆก็เอาไปแค่เศษเดียวคือกเศษที่ยี่สิ็ดกัยี่อขอโทษค่าเศษที่11บ็ตอนสุดท้ายถ้าเป็นตอนก็เป็นตอน21ที่22่หน้าตอนนี้เป็นตอนที่ยี่สิบกล่าวถึงสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบความเห็นชอบที่ก็พูดไปเลยบรรดาเ่านพุทธบริษัท ความเห็นชอบที่เป็นตัวปัญญาถ้าจะถามว่าจะเห็นชอบอะไรจริงจะถูกก็ต้องเห็นชอบตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง84,000พันธรัรมขันถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทุท่านจะเห็นชอบไหวไหมก็มีทุกท่านอาจจะตอบได้ว่าเห็นชอบครับแต่มันจำไม่ได้ เห็นชอบก็รับเห็นทอดเจ้าข้าแต่ปฏิบัติตามไม่ได้ทางนี้พ่อะไร่พระก็ตั้งแป0 0มื่นสี่พันบรรดาบรรัเอาแค่จำอย่างเดียวยังจำไม่ได้หมดน้วจะปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสุคตได้ยังไงก็ต้องเห็นชอบกรรมตามขอบเขตขอบเขตที่เราปฏิบัติตอนไหน เวลานี้เราปฏิบัติเพื่อหน,นีนรกกันนรกในบรรดาแต่มพุทธบริษัทใครๆก็ไม่ชอบเราไม่หนีแต่นรกอย่างเดียวหนีความเป็นเปรตเนี่ความเป็นอสรุรกายหนีความเป็นสัตว์รีฉานถ้าถ้าถามว่าทำไมจะต้องหนีตอนนี้สมาธินี่เป็นตัวปัญญา แล้วก็ต้องใช้ปัญญาทบทวน้ือความจำทบทวนความจำเรียกว่าสัญญาปัญญาเป็นการรอบรู้ต้องใช้สัญญาทบทวนไปว่าตั้งแต่วันนี้ไปจึงกว่าจะเป็นเด็กจำความได้เราเกิดมากี่ปีแล้วเราทำอะไรบ้างแล้วก็ใช้ปัญญาเข้าช่วยพิพจารณาอาการกระทำของเราก็ดี ความพูดก็ดีวาจาที่พูดก็ดีความรู้สึกทางใจก็ดีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันเป็นบุญทั้งหมดหรือเป็นบาปบ้างคำว่าบุญคือความดีบาปคือความชั่วเราทำชั่วเราพูดชั่วเราคิดชั่วบ้างหรือเปล่าเราทำดีเราพูดดีเราคิดดีบ้างรือเปล่าก็ต้องตอบได้ว่าเรามีทั้งสองประการ ทั้งดีและชั่วเรามีครั่วกันไปความดีที่ทำไว้นะ่ไม่เป็นไรแน่อย่างเร็วที่สุดเราเกิดในสวรรค์ได้อย่างกลางเราเกิดเป็นพรหมได้ถ้าดีถึงที่สุดเราไปนิพพานได้ดีน้อยลงไปกว่าเทวดาก็เกิดเป็นคนได้ในการที่จะเปิดในสี่จุดนี่มันก็แสนยาก เราก็ต้องใช้ปัญญาพิจรพรารณาว่าเราทำความดีมากด้วยความชั่วมากอารมณ์ของเราหนักในความดีด้วยความชั่วคนอื่นอาตมาไม่ทราบสำหรับอาตมาเองถ้าทบทนถอยหลังลงไปอารมณ์ในความชั่วมีมากกว่าอารมณ์ในความดีตตอนแก่นี้ก็เบาๆไปหน่อย ก็แก่แล้วมาสู้อะไรใครเขาไม่ได้ก็เมาถ้าอยากจะโลภมีทรัพย์สมบัติมากมายก็ไม่สามารถจะทำไหวแล้วตัวเองก็ลุกไม่ขึ้นเลขเ็ดออกหน้าไปแล้วอย่างนี้แสดงความโลภหดไปเพราะความแก่นี่ความรักในระหว่างเพศอยากจะแต่งงานกับใครเรื่องนี้ไม่ต้องพูด พูดไปก็ได้ประโยชน์อยากจะแต่งงานได้อยากได้แต่ไม่มีใครเขาแต่งด้วยก็เลยอารมณ์แบบนี้ก็หดไปถ้าจะบอกว่าสองรายการขาดไปซะเลยก็ยังได้ไทยก็ถามว่าขาดไปเพราะกาลังเป็นเพราะกําลังเพราะอนาคามีที่สิงใจใช่ไหมด้วยความเป็นพระอรหันต์สิงใจต้องตอบว่าไม่ใช่ ขาดไปเพราะความแก่มันสู้ใครเขาไม่ได้แล้วไม่ใช่สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวยังมีทางสู้นี่มันสู้ไม่ได้เลยเรื่องความรักเป่ไม่มีทางสู้เด็ดขาดร้อยเปอร์เซนต์แต่คนที่มีอายุเจ็ดสิบแล้วที่ยังจะสู้คนอยู่มีหรือเปล่าไม่ทราบสู้กันได้ความรักอาตมาในบ่อตอมานานแล้ว ได้ความอยาการ่ำรวยก็ตีแผ่มาตั้งแต่โน,โนู่นอายุ1 7 1 8แล้วการคิดอยาการ่ำรวยไม่เมียมีแต่เพียงคิดว่าทำให้มันพอกินทำให้มันเหลือกินมันจะรวยหรือไม่รวยก็ช่างหัวมันตอนนั้นพยายามทำให้มันเหลือกินไว้ถ้าพอกินก็ไม่มีอะไรซื้อเสื้อซื้อกางเกง มันต้องเหลือกินเอางเงินมาซื้อเสือ้อซื้อเกงซื้อลองเท้าซื้อหมวกซื้อนาฬิกาข้อมือเื้อแหวนใส่ซื้อสร้อยใส่เอาเก็บไว้ใช้เมื่อความจําเป็นแต่ก็ไม่เคยคิดว่ามันจะรวยเนื่อเลิกมานานต่อไปก็กําลังของความโกรธความยบบาทสมัยก่อนนี่เก่งเรื่องความโกรธความยบบาทไม่ใช่เก่งไปฆ่าเขาไปตีเขาเก่งโกรธเก่งพยบบาท มันโกรธใครปับ๊บนิ่องอึ้งพูดไม่ออกไอ้ไม่พูดเนี่ยมันมันยันมันยันลิ้นมันกระดกไม่ไหวแต่ก็สร้างกำลังใจให้มันยิ้มไปเสมอให้ปากมันยิ้มโกรธเท่าไรก็ยังยิ้มก็โกรธไม่ดีแต่เวลานี้ถามยังโกรธไหมบอกแค่ไม่พอใจนิดหน่อยอาจจะมีแต่โกรธจริงๆไม่ไหวแล้ว ถ้าถึงคืนโกรธมากเท่าไรร่างกายก็สมมากเท่านั้นอย่าไปแล้วก็อย่าไปลองอย่าไปพิสูจน์ดีไม่ดไีไอ้ความแก่เขาว่าคนแก่อะไรตัณหากลับตัณหากลับไม่เป็นไรแต่ความโกรธกลับมันว่าแย่ถ้าไปโกรธเขาหนักๆเขาเจะตายภายในสามวันที่พยายามไม่โกรธเพราะอะไรเพราะร่างกายมันไม่ดี ก็เกรงว่าร่างกายยัุดซมมากเกินไปจิตจะเศร้าหมองมากเกินไปริงพยายามตั้งทําใจไม่โกรธแล้วจริงๆไม่โกรธแล้วไม่โกรธก็ไม่ทราบจะไปลองมันนะถ้าความโกรธกลับขา้มาแล้วก,ก็แย่ดีมันไล่าตัญหากลับถามทุกสภาพเป็นความหลงจะไปหลงอะไรหรอก,กลัวอย่างเดียวคือหลงจับไม่ได้ มันมีอะไรคนจะหลงบ้างความแก่สุดทรงขนาดนี้เวลาเนี่ยไหนปีมาแล้วเป็นพระที่มีความเคร่งครัดมากไม่ยอมส่งกระจกถ้าถามว่าเคร่งในวินัยข้อไหนก็อนอตอบจำไม่ได้เหมือนกันที่จําได้จริงๆก็คือว่าเวลาส่งกระจกที่ไรหน้ามันแปลกไปคล้ายผีไม่คล้ายผีดิบและไม่อยากมองหน้า ไอ้ที่ไม่ส่องกระจกไม่เย้คร่งแต่ไม่ในคือไม่กล้าดูหน้าตัวเองถ้าตัวเองขนาดไม่กล้าดูหน้าตัวเองเนี่ยคนอื่นเขาอยากจะดูหน้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบกระรองความว่าการอย่างนี้ไม่ใช่อวดความเป็นพระหรหันที่มนลดลงไปเพราะความแก่เรามาพูกเรื่องสัมมาทิฏฐิตอนนี้มาถอยหลังกันใหม่ถอยหลังว่า ความเห็นชอบนี่จะจะชอบกันตรงไหนแราวทำคำสั่งสัพธรรมวินัยที่พระเจ้าตรัสไว้ถึงแปดหมื่นสี่พันพระรรมขันแค่จำก็จำไม่ได้เวลานี้เราอยู่ในขอบเข่การหนีนรกแล้วก็ถอยหลังลงไปดูว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตายในจริงไหม เห็นเนี่ยไม่ต้องไปใช้ตำราที่ไหนคนตายให้เราดูมันก็ไม่เกือบจะนับไม่ทนถ้ารู้ทุกคนนับไม่ทนแน่คนที่ตายก่อนเราแก่ก็มีแก่มากก็มีแก่น้อยก็มีเสมอเราก็มีอ่อนกว่าเราก็มีเป็นเด็กเล็กกว่าเราเด็กมากๆก,ก็มี กร็รวมความว่าชีวิตคนนี้เกิดมาแล้วต้องตายแน่ตายแล้วไปไหนพระพุทธเจ้าทรงตรัสถ้าทำชั่วจิตชั่วไปนรกเป็นต้นจิตเสีอาดน้อยไปสวรรค์เข้มแข็งมากไปนิพพานอาขอโทษเข้มแข็งมากเป็นพรหมถ้าจิตไม่ดิยมสมบัติของโลกทั้งหมดไปนิพพาน ในตอนนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เราเห็นชอบไหมเราอาจจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็ได้แต่ในที่นี้ต้องเห็นชอบเราจะเห็นชอบได้ยังไงแล้วก็ต้องใช้วิชาที่พระพุทธเจ้าให้คือสองในวิชาสามห้าในปัญญาหกหรือไม่สามารถทำห้าในวิชาหกได้ก็ทำมโนยิทธิการเตรียมตัวเพื่อปัญญา ใช้กำลังใจไม่เป็นของไม่ยากเวลานี้เด็กๆเล็กๆฝึกกวันสองวันสามารถทำได้แล้วแล้วก็ใช้ปุบเพนิวาสารติยานะระลึกชาติถอยหลังลงไปใช้ตีตางสิยานใช้ยานถอยหลังเข้าไปเรื่องคนอื่นเท่านี้เราจะทราบว่าตายก่อนจะเกิดลรามาจากไหน แล้วใช้จูตูปปาติยานดูดูคนตายหรือสัตว์ตายแล้วเขาไปเกิดที่ไหนแล้วไมมข้อนี้เป็นของไม่ยากเลยเท่านี้แล้วก็หมดความสงสัยในองค์สมเด็จพระสัมมาทัมุทธเจ้าว,ว่าตายแล้วมันต้องเกิดทำดีแล้วก็ดูนรกก็ได้ไปเที่ยวนรกไปสวรรค์ก็ได้เรื่องนี้เป็นของไม่ยากเราพิสูจน์ได้แล้วก็เชื่อได้ว่าตายแล้วไม่ใช่ไม่ใช่แบศูนย์ ถ้าทำชั่วไปนรกทำดีไปสวรรค์เป็นต้นนี่เราไปต้องการเราต้องการไปสวรรค์เป็นต้นนรกเราไม่ไปอบายภูมิเราไม่ไปก็ใช้กำลังใจคือความดีของใจใช้ปัญญาเอาช่วยสามาทิติที่เป็นตัวปัญญาพิจารณาความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวิธีพิจารณาความดีใช้พิจรารณาศินก็ทธรรมะ คือสินหา้ากนดสิบทั้งหมดนี้ที่พระเจ้าพุทธเจ้าทรงตัดมาข้อไหนบ้างที่ไม่ดีเราความวานับถือพระพุทธเจ้าโดยนับถือพระธรรมเป็นตัในตัวเสร็จแล้วก็ต้องนับถือพระอริยสงฆ์ด้วยเพราะความรู้ทั้งหลายเหล่านี้เราจะรู้ขึ้นมาได้เพราะอาศัยพระอริยสงฆ์ท่านรวบรวมเข้าไว้แล้วนำมาแจกจ่ายนำมาสอน พระอริยสมบื้องตนก็ห้าร้อยองค์แรกมีพระหมหาก็ศพเป็นประธานแนกันหลังๆมาท่านละท่านหลายก็สังขเยนาร้อยกรองอธิบายกันเรื่อยมาเพื่อความเข้าใจของเราเราก็ยอมรับนับถือที่ท่านมีความดีช่วยสงเคราะห์เราถ้าท่านจะไม่สร้างตำรับตำราขึ้นมาท่านนอนเฉยๆมันมีความสุขมาก ตาใสแต่มีเมตตาอย่างองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าคือปฏิบัติตามกันคกเราจึงสามารถรู้ระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ได้ยอมรับนับถือพระสงฆ์อีกก็หมดเรื่องกันไปเรื่องใหญ่ที่เราต้องใช้ปัญญาเห็นชอบต้องใช้ปัญญานะชินห้ากับกรรมวจิปจะว่าควบกันไปเพราะแต่แต่งมันแยกอยู่นิดหน่อย อย่างข้อปานาธิบาตความโหดร้ายของจิตคิดจะฆ่าเขาบ้างคิดจะทำ้ายเขาบ้างหรือฆ่าเขาบ้างทำ้ายเขาบ้างอย่างนี้มันเป็นความดีหรือความชั่วแล้วก็ทราบว่าคนที่ขาดเมตตาปราณีประเภทนี้มีแต่ความโหดไร้ายไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวใครเขาคิดเขาทำกับเราแบบนั้นเราไม่ชอบ ถ้าเราไปทํากับเขาเราก็ไม่ชอบแล้วเขาเขาก็ไม่ชอบเราเราจะทํำยังไงเราก็จะ่ทาเป็นคนใจดีเสมีเมตตาความรักกุณาความสงสารแล้วก็ยิ้มสบายไปไหนก็มีกําลังใจมีเพื่อนให้ความโศกใจเราก็เห็นชอบกับพระพุทธเจ้าว่าเออสิ่งข้อนี้มีประโยชน์ก็หมดสิบข้อนี้เป็ประโยชน์ ทำให้เรามีความสุขข้อที่สองอาทินาทานกรรมบทเกรรสินก็เหมือนกันไม่ลักไม่ขโมยไม่ยืมไม่แย่งใครไปไหนก็มีแต่คนไว้วางใจเป็นที่รักของคนทั้งหลายเราก็มีความสุขก็น่าปฏิบัติตามข้อกาเมสุมมชาจาร์เราไม่เราไม่จะโชว์เกินไป คำว่าเจ้าชู้ก็เจ้าชู้เฉพาะสามีพัญญาของเราเจ้าชู้เท่าไรก็ไม่มีใครเขาว่ายิ่งเจ้าชู้มากเท่าไรภายในบ้านคู่ครองรักมากเท่านั้น,นคนเจ้าชู้นี่ต้องปากหวานรู้จักการเอาใจเพราะว่าทานอภยัยแล้วก็ยาร้อนแต่โกนถามมณียาโยมพุทธบริษัท ว่าท่านที่พูดนะท่านเคยเจ้าชู้หรือเปล่าก็ต้องตอบว่าในชีวิตตะเมาไม่เคยเจ้าชู้เลยตอนแต่เกิดมาตั้งแต่เด็กถึงแก่นี่ไม่เคยเจ้าชู้ก็มีอย่างเดียวมีคนอื่นเขาเมตตาคนอื่นเขาเมตตาเราเราก็เมตตาเขาเขาเมตตาท่าเขารักเราเราก็รักเขาเขาสงสารเราเราก็สงสารเขา เขาหวังดีกับเราแล้วก็หวังดีกับเขาเท่านี้เองไม่ไม่เคยเจ้าชู้คนที่เจ้าชู้ก็บอกว่าต้องปากหวานปากหวานนี่ไม่ได้ทานน้ำพึ่งนะคือเสียงหวานพูดเพราะพูดดีพูดตามความเป็นจริงแล้วก็ต้องรู้จักเอาใจกันถ้าขัดใจกันคนที่เราพอใจเขาก็ไม่รักมันต้องฉลาดในการเอาใจ แล้วก็เอาวิชานี้แหละมาใช้ในบ้านของเราต่างคนต่างรักต่างคนต่างปากหวานต่างคนต่างเอาใจกันยิ่งเจ้าชู้มากเท่าไรภายในบ้านยิ่งมีความสุขมากเท่านั้นเพราะความไปอยู่เป็นสุขไม่ขัดใจกันต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างต่างคนต่างมีความเมตตาปราณีซึ่งกันและกัน เป็นนว่าข้อนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ควรจะเจ้าชู้เกินไปนี่ถกูกสัมมาทิฏฐิเราเห็นชอบตามนี้พระเจ้าทรงตรัสแล้วต่อไปเรื่องวาจาวาจานี้ขอสับสุนทรผู้ท่านมาว่าท่าน,นบอกว่าคนจะช่วหรือดีอยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยเพราะชิวหาเรื่องลิ้นที่ ประคับปรคองเสียงเปลี่ยงออกไปนี่มีความสำคัญบรนดาทมพุทธบริษัทอันปากขั้นแรกยิ้มก่อนพูดจำให้ดีนะยิ้มก่อนพูดและก็พูดให้ดีให้ถูกใจคนฟังถ้าถามว่าลุงตาแก่ที่พูดเนี่ยทำได้ไหมก็ต,อต้องตอบว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ถ้าที่ถามว่ามันแนะนาเขาทาไมก็บอกแนะนําตามตําราถ้าใครได้ทําได้จริงมีเสน่ห์จริงๆพูดยิ้มแล้วก็ก่กอนพูดเวลาพูดก็พูดดีคือหนึ่งพูดตรงตามความเป็นจริงเราก็ชอบเขาก็ชอบพูดวาจาไม่หยาบใครไม่สะเทือนใจคนรับฟังเราก็ชอบเขาก็ชอบ พูดใหม่เขาแตกเรากันมีแต่ความสามัคคีมีความรักมีความกลมเกลียวกันอย่างนี้เราก็ชอบเขาก็ชอบและพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ชอบเขาก็ชอบในเมื่อต่างคนต่างชอบต่างคนต่างพอใจความเป็นเสนห์ก็เกิดขึ้นว่าต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างนับถือกันแล้วก็มีแต่ความสุขก็เห็นจริงตามพระพุทธเจ้าสันต ดีว่าการพูดปดพูดหยาบพูดส่อเสียดเพื่อเจอเหลวไหลอย่างนี้ไม่เป็นเรื่องใครก็ไม่ชอบเลยก็เลือกเอาเลือกไอ้การพูดปดพูดหยาบพูดส่อเสียดเพื่อเจอิญเหลวไหลโยนทิ้งไปให้ไกลที่สุดสันจะไกลเอาไว้แต่พูดตามความเป็นจริงแล้วก็พูดวาจาไพเราะแล้วก็พูดให้เขาสามัคคีกันพูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์ ของอย่างนี้ดีแน่มีคนรักพระพุทธเจ้าท่านตัดถูกเข้นชอบด้วยเราเอาเอาเป็นประจำเลยอย่าลืมเพราะเตือนพับยิ้มทันทีทายิ้มกับใครอันดับแรกยิ้มกับเพรดานก่อนถ้านอนในมง้งยิ้มกับเพรดานมุ้งถ้านอนในห้องไม่มีมง้งยิ้มกับเพรดานห้องพอลุกขึ้นมาเหลียวซ้ายเลี้ยวขวายิ้มกับฝ่า ใหน้ากระจกยิ้มกระจกใช้ได้ยิ้มเธอไม่เป็นไรแต่ระวังถ้าอยู่คนเดียวยิ้มเฉยๆจะใครก็เห็นนะถ้าใครก็เห็นเนี่ยแทนที่เขาเห็นแล้วว่าดีเขาจะจับส่งปากโกงสารว่ามันดีเกินไปมีการฝึกยิ้มใบเวลาใครก็พูดไม่ชอบใจเืนยิ้มรับเขาไว้อย่างนี้บรรดาเต็มพุทธบริษัทปากยิ้มใจเขาก็ยิ้มไปด้วย เราก็มีความสุขเพราะมีคนรักถ้าเขาทำเขาพูดกับเราแบบนี้เราก็รักเขาเราพูดอย่างนี้กับเขาเขาก็รักเราถ้าต่างคนต่างรักกันในบรรดาแทนพุทธบริษัทหลอะไรมันจะเกิดขึ้นความสุขที่ทันเกิดขึ้นนี่กำหนดสิบด้วยนะต่อไปเฉพาะสินคือข้อสุราสุรานนี่กันในกำหนดสิบไม่มี มีอดีตผู้ว่าท่านหนึ่งท่านจดหมายถามมาว่ากรมบดสิบของท่านธรรมเทำไมไม่มีไม่มีการห้ามดื่มสุราก็แสดงว่าการดื่มสุราเป็นของดีต้องขอประทานอภัยท่านเปรียอดีตผู้ว่าท่านเข้าใจพลาดไปนิดหนึ่งความจริงกำมบดสิบไม่ใช่ของอาตมาเป็นของพระพุทธเจ้าท่าน แต่คนมีกายดีวาจาดีมีใจดีไม่ต้องห้ามดื่มสุรามันไม่มันไม่ดื่มเองแต่คืนดื่มแล้วส่งความดีในกรมือสิบนี้ไม่ได้จิตใจมันก็เป๋ไปกายวาจาเป๋หมดใจก็เป๋หมดกระควนการการดื่มสุรามันไม่ใช่ของดีเมาแล้วก็มีสภาพเหมือนคนบ้า ดีไม่ดีมันเลยไปกว่านั้นดาพ่อตีแม่ก็ได้ทุบลูกตีเมียก็ได้ทรัพย์สินนั่งหลายเสียหายไปเพื่อการดื่มสุราละเมรัยโดยไร้ประโยชน์เวลาการงานที่มีขึ้นเอาเวลาไปกินสุรามันเสียเวลาการงานถ้าจะประกอบกิจการงานก็จะมีประโยชน์มากยังดืง่มสุรานั่งดื่มสุราวันนักครึ่งชั่วโมงถ้าสิบวันมันก็ห้าชั่วโมงร้อยวันก็ห้าสิบชั่วโมง อย่าลืมว่าเวลาเท่านี้สร้างประโยชน์ไม่น้อยเลยแล้วก็ทำเป็นสายก็เสียศักดิ์ศรีก็เสีย,สก,รรก,สยก็ไม่ขอพูดมากเท่านี้เราเห็นดีตามพระพุทธเจ้าแล้วมันก็บัรทอนชีวิตคนดื่มสุราดมเมรัยบางทีร่างกายสุดโทมอย่างหนักถ้าร่างกายยังไม่สุดโทมศักดิ์ศร,รีก็สุดโทมถ้าศักดิ์ศรียังไม่สุดโทมทรัพย์สินก็สุดโทม เอาซับสินพอที่ชื่อกับข้าวได้ไปชื่อเหล้ามากินมันไม่ได้เกิดประโยชน์เลยเราก็เลิกเป็นคนไม่กินเหล้าดีกว่าลูกศิษย์ก็อาตมาคนหนึ่งรับราชการเป็นนายทหารเวลานั้นเธอเป็นเรือโทอาตมาไปพบข้าวเธอกินเหล้าก็ปลายกาเป็นนี่ดะเป็นนี่ลูกน้องอย่างได้ ต่อมาก็แนะนําเธอว่าไอ้การเป็นหนี้อลองลดการกินเหล้าที่มันจะเป็นหนี้ไหมหนึ่งปีผ่านไปกลับไปใหม่เธอเลิกกินเหล้าแต่แตะวันนั้นกลับไปคราวนี้แทนที่จะเป็นหนี้เธอเป็นเจ้าหนี้เขาแถมก็คุยวิทยุก,ก็มีให้ลูกฟังโทรทัศน์ก็มีให้ลูกดูเพราะการไม่กินเหล้านี่ระบ,บรรดาท่านพุทธบริษัทงไลย ไอ้ปากคนเล่ามันไม่โตแต่ช้างสะครุดสามารถบินเข้าไปได้มันเก็บแบงเก็บเวลาการงานได้เท้งหมดองค์สม,มเด็จพระโดคตแต่นาวจงเว้นเสียจะมีความสุขนิรนรกได้แล้วก็เว้นเป็นนวันนี้ได้แน่ต่อไปก็กำลังใจไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติขาบอกคนอื่นไอ้นี่เห็นชัด สัมมาทิฏฐินี่ใช้ปัญญาที่อยากได้ทรัพย์ของเขามันจะมีประโยชน์อะไรเอาของเขามาโดยเขาไม่เต็มใจให้มันก็เป็นศัตรูกันถ้าเอามามันได้กําลังใจก็เป็นทุกข์กินไม่อิ่มนอนไม่หลับไม่เปิดการที่่าหากินเองโดยชอบทําดีกว่าข้อที่สองความโกรธความเยาบ,บาดจองล้างจองแผลงกันมันมีแต่รมเป็นทุกข์เราไม่ต้องการ เราต้องการความเป็นสุขคือความเมตตาปราณีเมตตาความรักกุณาความสงสารใจสบายกว่ามีารมชุ่มชื่นและข้อที่สิบสัมมาทิฏฐิคือข้อตัวเองข้อนี้ก็รวมความว่าถ้าเรามีความเห็นชอบตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดเฉพาะในขอบเขตของสัญญาณสาม เวลานี้เราปฏิบัติเท่านี้เราก็ใช้สมาธิถีแค่นี้อย่าไปใช้กว้างเกินไปกว้างเกินไปมันจะเหลวไหลไร้ประโยชน์ปฏิบัติไปไม่ได้อารมณ์ใจอย่าเป็นโทษมีคือมีความกลุ่มใช้แค่นี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทความสุขกายสุขใจของบรรดาทตานพุทธบริษัทหลายจะมีมากขึ้นกว่าปกติมากและสมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าทรงตัด ว่าใช้กําลังกายวาจาใจคิดไเพถึงเท่านี้คือร่วมต้นไม่ประมาทในความตายข้อต่อไปคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และปฏิบัติตรงในสินห้าและกำหนดสิทธิเท่านี้และบรรดาเทพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคกล่าวว่าบาปทุกอย่างที่ทำมาแล้วไม่สามารถให้ผลแล้วได้ไม่สามารถลงโทษได้ และก็นอกจากนั้นบรรดาเทพพุทธบริษัททั้งหลายการเกิดจะมีเฉพาะเทวดาหรือพรหมกับมนุษย์เท่านั้นแล้วเกิดไม่นานกําลังใจอ่อนเกิดมนุษย์เจ็ดชาติเป็นพระรานกำลังใจอย่างกลางเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเป็นเป็นพระรานที่กำลังใจเข้มข้นมากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีชาติเดียวเป็นพระรนอรรัตน์บรรดาเทพพุทธบริษัททุกท่าน ในเมื่อไปอรหันแล้วก็จบกันชื่อว่าจบการปฏิบัตินีนรกเพียงเท่านี้ต่อไปสองตอนคือตอน21กับ22เป็นบทสรุปเขาบรรดาแตมพุทธบร,ริษัทหลายคอยรับฟังต่อไปเวลานี้ก็หมดเวลานี้แล้วหมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีเดบรรดาแต่พุทธศาสตรนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี